นะคะมีผลงานอะไรที่แฟนๆกำลังรออยู่บ้างคะกราฟ
ก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมนะครับผมตอน Laorchan นะครับผมก็เป็นเหมือนกับภาคต่อของเอ่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับต้นปีได้รับชมแน่นอนครับ
แฟนๆคือแบบว่าแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้ว
ผมก็อดใจไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าผมมีโอกาสได้แบบไปถ่ายในป่าในถ้ำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันสนุกมากก็เลยอยากจะเห็นแบบ Final Cut ว่าเออออกมาจะเป็นยังไงทุกคนจะแบบรู้สึกยังไงครับผม
แล้วตอนนี้ process ถึงขั้นอะไรยังไงบ้างแล้วคะ
ตอนนี้เหลืออีกสองคิวถ่ายถ่ายจบแล้วครับผมก็เดี๋ยวถ่ายจบก็ให้ให้เวลาทีมตัดต่อนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวได้รับชมกันแน่นอนครับ
ระหว่างรอนี่คือแบบว่าเราได้รับประสบการณ์อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
อู้เยอะเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างอย่างการเข้าไปถ่ายในป่าอะไรพวกเนี้ยนี่ก็เป็นแบบครั้งแรกเหมือนกันแล้วผมก็รู้สึกว่าสนุกมากเพราะจริงๆผมก็เป็นคนชอบอะไรพวก adventure พวกนี้อยู่แล้วก็ถ้ามีหนังแนวนี้อีกก็สนใจเหมือนกันครับ
รู้สึกติดใจหลายอย่างแล้วนะ
<laughs> ใช่ครับผมชอบทุกอย่างเลยครับตอนนี้
เรามีแก๊งเราด้วยไงใช่ไหมแก๊งลิง
ใช่ครับมีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วยครับผม
แก๊งแปลกๆของเราเนี่ย
ใช่ทุกๆคนก็คือแบบวัยใกล้เคียงกันเราก็เลยรู้สึกสามารถจอยกันได้ทุกคนอะไรเงี้ย
ใครเออเราไป
อ๋อใช่อย่างล่าสุดไปกับทีม Laorchan ครับผมนี่ก็ไปกับเอ่อพี่ๆนักแสดงเพื่อนๆนักแสดงในเรื่องครับผมก็เฮฮาสนุกสนานครับผมก็ไปไหว้ที่คำชะโนดมาครับอะไรนะครับ
อันนู้นที่ผมแย่
ไม่ได้บนครับ
อืม
แค่แค่ไปไหว้ไปไหว้เฉยๆครับผมเพราะว่าผมไม่ถนัดเรื่องบนเดี๋ยวลืมแก้ครับ
อ่ะ
มีขออะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาไปอย่างนี้
เอาจริงๆอะใจผมอะผมไม่อยากขอครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยแบบไปขออะไรพวกนี้เท่าไหร่ครับผมแต่ว่าพี่พี่บีครับผมที่เป็นผู้จัดของ Laorchan เนี่ยเขาบอกว่าต้องขอสักเรื่องหนึ่งขอเรื่องอะไรก็ได้ขอสักเรื่องหนึ่งผมก็เลยขอว่าให้ทุกคนมีความสุข
โอ้
จบ <laughs> ใช่เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติละครออกมาปังออกมาดีอย่างเงี้ยทุกคนรอบข้างก็มีความสุขอะไรเงี้ยครับ
ย ก็ลุ้นตัวเลขอยู่เลยขออะไรหรือเปล่า
แต่แต่มีเลขนะครับ
เฮ้ย
เอาเอาล่ะ
เฮ้ย
แต่ไม่รู้พูดได้หรือเปล่าครับผมก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมติดตามผลงานผมนะครับก็เดี๋ยวจะมีผลงานออกมาให้ได้รับชมเรื่อยๆนั่นแหละครับผมยังก็ฝากติดตามด้วยนะครับ